สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกนะคะของมื้อวันที่24ค่ะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่แพกลางน้ำนะคะพี่น้องค่ะพอดี FC ผู้ใจดีเนาะเพิ่นได้ส่งเบอร์โทรปู่มาให้เบิ่งแล้วรวยนะคะ พี่น้องไอ้ก็เลยลองโทรหาปู่มื้อนี้นะคะ ปู่เราก็รับโทรศัพท์นะคะพี่น้องคะก็เลยได้มานะคะ เป็นแนวทางความฝันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่แพกลางน้ำงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่แล้วเขา3ตัวโตด685พี่น้องมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
โทรไปด้วยนะ
ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
ใส่เลขโทรให้ไปด้วย
ได้ค่ะ
แต่คนมีน้ำใจ
จ้ะ
แต่มันก็ยังไม่เต็มร้อยนะโยมนะ
พระท่านได้เต็มร้อยบ่คะ
เราพิจารณาอยู่อะ
คือตอนนี้พระอาจารย์ได้ตัวใดแล้วคะ
แต่ก็ ฮะ
ได้ตัวใดแล้วคะตอนนี้
ก็ให้คือให้นิมิตไปแล้วไง
นี่นิมิตมาจากไหนคะ
นิมิตว่าคนสองคนเอา กระดาษสีน้ำเงินมาให้
ค่ะ
หลวงปู่ก็ไป จับเอาแล้วมาปาดเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ก็แค่นั้นนะ
อืม
แต่มันเป็นเลขสี่ตัวถ้าเราเตียวหมดนะแล้วเรามาจับเอาสามตัวเราจะเอาตัวไหนตัดออกท่านเอง
ค่ะ
เช่นว่า คนสองคนก็สองแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจับมานี่ก็เป็นเจ็ดใช่ไหมเอามาปาดก็เป็นแปดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่นี่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นสี่ตัวนะเราจะเอาตัวไหนทิ้งอ่ะในละเจ็ดกับแปดเราตัวไหนทิ้งเท่านั้นเอง
ค่ะ
เราคิดว่าจะเอา284 482เราตีเอาแบบนั้นนะ
ค่ะ
ถ้าใครว่าจะเอาเจ็ดก็ได้ก็แล้วแต่เพราะว่ามันจับนี่มันจะเป็นเจ็ดหรือเป็นแปดเราก็เลยมั่นใจแปดซะมากกว่า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะลองดูก็ลองดูก็เอาเลขโทรเข้า ส่งไปด้วยได้โยมเด้อ
ได้ค่ะ
เผื่อว่าคนมีน้ำใจเขาก็จะ
คือ ปู่ตอนนี้ปู
เขาโชคดี
่ จะเฮ็ดหยังเนาะได้ยินข่าวว่าปู่อยู่ในแพนี่แหมค่ะปู่คะ
ว่าสิเฮ็ดไอ้ ศาลาบ่มีอยู่ดิแม่ออก
โอ้ศาลาพระท่านนี่มีอยู่ก็เลยอยู่ในแพบ่ครับปู่คะ
ครัวก็บ่มีที่ครัวก็ยังบ่มี ศาลาก็ยังบ่มีว่าซั่น
คือบ่ทันได้มีอิหยังจักอย่าง
บ่มีศาลาน้อยๆอันนึงนี่พอได้หลบฝนเท่านั้นนึง
โอ
กับ้อันที่อยู่ในน้ำมันก็บ่ทันมีกุฏิอะไรจังไรอยู่แบบง่ายๆนะ
โอ้ค่ะ
ถ้าเป็นสร้างกุฏิมันก็ต้องเป็นหลายหมื่นเนาะขึ้นไปเนาะ
สิ แม่นค่ะเอาสิได้บอก
อย่างน้อยก็50,000ขึ้นล่ะ
บุญทางช่องเนาะค่ะปู่คะ คือตอนนี้ปู่ได้284กับ482ในเบื้องต้นบ่คะปู่คะ
นั่นล่ะแต่ตัวนึงก็ยืนยันไว้คือ53มันละยืนยันไว้เลย
53 ค่ะ วังหนึ่งหันของปู่เขา3ตัวเลยแม่นบ่คะปู่คะ
แมน
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะปู่คะ เดี๋ยวขน่อยสิลงเบอร์โทรให้นำเนาะค่ะหาเทีย FC ผู้ใดเพิ่นอยากร่วมทำบุญเนาะค่ะปู่คะ จ้าปู่
อ่ะขอให้โชคดีนะ
ได้ จ้าปู่ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะกราบนมัสการนะคะปู่คะสาธุนะคะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่แพกลางน้ำเด้อค่ะไปพี่น้องเด้อแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่ค่ะพี่น้อง284ค่ะ284 482กับ53ค่ะพี่น้องคะ284 482กับ53เด้อค่ะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากปู่แพกลางน้ำนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางช่วงแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่แพกลางน้ำเด้อค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ปู่เราก็ ก็ยังที่เห็นแล้วพี่น้อง เราบ่ทันได้มี ยังบ่ทันได้มีอันกุดที่พี่น้อง อยู่ทางอันบกนะมีกุด ปู่เราก็อยากได้กุดเนาะพี่น้องเนาะ กับช่วงนี้ก็หน้าฝนพอดีน่ะนะพ่อพี่น้องคะ ไปอยู่ในแพก็สิลำบากแน่จังน้อยนั่นล่ะพ่อพี่น้องคะอยู่ในแพในน้ำน่ะเนาะพี่น้อง หั่นล่ะพี่น้องเบอร์โทรปู่เราก็ ให้อยู่หาเทีย พ่อพี่น้องท่านใดอยากที่ร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะเบอร์โทรของปู่นี่ FC ผู้ใจดีนะคะที่อยู่เพิ่นอยู่ในกลุ่มเนาะเพิ่นก็ส่งเข้ามาให้เบิ่งด้วยล่ะพี่น้องค่ะ แอดก็เลยตัดสินใจโทรไปหาปู่นะคะพ่อพี่น้อง ก็เลยได้แนวทางมาแนวทางมื้อนี้ปู่บ่ละว่า เป็นแนวทางความฝันนะคะพี่น้องคะแต่ว่าบ่ทันได้นิ่งปานใดเนาะ ในโค้งสุดท้ายนะคะแอดก็สิโทรหาปู่อีกเทื่อนึงนะคะว่าปู่เราสิเน้นตัวใด สิมีเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าจังใดพี่น้องมื้อนี้ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางงวดแรกของปู่แพกลางน้ำ นะคะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับFC ทางช่องนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ก็ได้โทรหาปู่แล้วนะคะพี่น้องคะก็จังใดก็ ให้โชคมานำกันสุขุสุคนเด้อค่ะพี่น้องเนาะ เอาขอขอบคุณนะคะพี่น้องเด้อสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าอย่างไรคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามา คือกันพ่อแม่พี่น้องคะมื้ออื่นก็เป็นแนวทางตำลาวเด้อพี่น้องเด้อแนวทางตำลาวนะคะแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเราดีนัดปล่อยมื้ออื่นสำหรับแนวทางตำลาวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะให้ แอดสิลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทั้งสองช่องนี่แหละพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ทั้งสองช่องนะคะบ่ว่าสิเป็นเบิ่งแล้วรวย channel นะคะ แล้วก็เบิ่งแล้วรวย456นะคะ หรือว่าผู้ใดที่อยู่ในแอปสีน้ำเงินเนาะ เบิ่งแล้วรวย456ช่องจริงนะคะพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากเข้าไปกดถูกใจเพจเอาไว้นำนะคะ พี่น้องฝากกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามทั้งสองช่องเลย เพราะว่าจะเป็นเบิ่งแล้วรวย channel หรือว่าเบิ่งแล้วรวย456นะคะ แล้วก็ทั้งเบิ่งแล้วรวย456ช่องจริงในเพจนะคะไปพี่น้องคะให้กดติดตามเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยที่ได้นำมาฝากมาตอนไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ หรือว่าเซียนท่านใดนะคะกำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ อยากวางแนวทางกับทางรายการนะคะเบิ่งแล้วรวยยินดีต้อนรับทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อโทรเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดให้ไว้หรือว่าสิสะดวกแอด ID LINE เข้ามาก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าแอดรับโทรศัพท์บ่ทันเนาะแอดก็สิโทรกลับเด้อค่ะพี่น้องเด้อแอดก็สิโทรกลับทุกสายนะคะพี่น้องคะแต่ว่าช่วงตี 1ตี 2อย่าโทรมาพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนไอ้รถตกใจเนาะ FC เพิ่นโทรมา FC เพิ่นโทรมาเนี่ยช่วงตี 5กว่านั่นล่ะไปพี่น้องคะโอ้ตกใจเพราะว่าแอดบ่ได้ปิดโทรศัพท์นะพี่น้องเสียงดังกระหึ่มเลยเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ยังเสียงอันอากาศบรรยากาศยังบ่ทันได้เสียงดังอะนะพี่น้องคะโทรเข้ามานี่โอ้โหตกใจเลยพี่น้องขนาดช่วงซ้ำนี้โทรได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าช่วงเป็นเที่ยงคืนตี 1ไปฮอดตี 5นี่บ่ต้องโทรนะคะ มีอันใดก็เขียนมาตามเขียนมาไว้ในไลน์นั่นแหละพี่น้องแอดก็สิยามเช้าแอดก็สิเบิ่งดอกพี่น้องแต่ว่าดึกๆดื่นๆบ่ต้องมาโทรมาหาเบิ่งเรื่อยๆเด้อเบิ่งเรื่อยๆตกใจไปพี่น้องค่ะมันตกใจนะพี่น้องค่ะแบบบรรยากาศนอนเงียบๆอยู่เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจังซี่เฮาก็ตกใจบ่พี่น้องหั่นละไปพี่น้องค่ะเอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนะคะอย่าลืมติดตามในทางตำลาวทุกอาจารย์นะคะเดี๋ยวแอดสินำมาฝากนะคะพ่อพี่น้องค่ะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับปู่แพกลางน้ำเนาะก็โทรไปตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดเขียนไว้ให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเขียนแอดก็เขียนไว้ให้นะคะ ปู่เราก็เดี๋ยวตนปู่อยู่ดอกค่ะพี่น้องปู่เราก็อยากขึ้นมาอยู่ทางบกเนาะอยากมีกุฏิเนาะพี่น้องอยู่ทางบกอยู่ในน้ำมันก็บ่สะดวกปานใดล่ะพี่น้องเอ้ยหั่นล่ะไปพี่น้องค่ะเอาเฮาอันเบิ่งแล้วก็เป็นสะพานบุญให้ปู่นะคะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของปู่เนาะก็นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพ่อพี่น้องมักชอบแนวทางของปู่หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้าติดตามแนวทางของปู่แพกลางน้ำอีกเทื่อนึงในโค้งสุดท้ายถ้าอาจจะโทรไปหาปู่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ